Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ขิง ไอ ดี ตอนที่ แปดสิบห้า กันดีกว่านะ ผมอยู่กับ ไอ ดี ที่บอกเลยว่าการน้ำชาสวยมากนะเขาบอกให้เราดูการน้ำชาแบบโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็นอกจากโซนนี้เนี่ย ดูเหมือนจะมีโซนอื่นด้วยนะ นี่เลยนะ ใช้ได้เลยนะ โอ้โห ดูน้ำพุอย่าง grand และตัวละครใน ไอ ดี นี้นั้นอ่าเพื่อเป็นการไม่ spoil นะฮะ มีกลุ่มดาวมากมายหลายตัวโดยเฉพาะ Furina C หก นั่นเองนะ ไอ ดี นี้ก็เลยได้อยู่ในซีรีส์ขิง ไอ ดี นะฮะ นี่ไง โอ้โห ดูดาบเขาซะก่อน คือแค่ดาบ Furina สีเหลืองอ่อยไม่เข้าตีนนี่ก็สุดแล้วนะ มาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะมีอะไรอีกหรือไม่ ซึ่งเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยบอกเองเลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยก็คือทำมาเพื่อเป็นปริศนาให้ lakoi เข้ามาดูโดยเฉพาะเลยนะ โอ้ผมนี่แบบว่า <laughs> โอเคอยากรู้เลยว่ามีอะไรเตรียมมาให้อีกหรือเปล่านอกจากไอ้ Furina ดาบสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ก็ก่อนอื่นนะก็ก่อนจะไปดู ไอ ดี นี้กันนะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับ และไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราสักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม โอเค มาดูกันดีกว่านะฮะอ่ะมายืนดูกันในการน้ำชาได้แหละ เคอฉิงนะเปิดมานะ อุ้ย เคอฉิงมีดาบม่วงด้วย Thundering Fury โอ้โหเคอฉิง full ขนาดนี้เลยเหรอ เคอฉิง ซี หนึ่ง มี costume ที่แบบตัวเต็มมากนะฮะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะต้องต้องเล่นเล่นหน่อยแล้ว โอ้ Thundering Fury นี่ไม่ค่อยเห็นนะ โอ้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มัน buff พวกไอปฏิกิริยาธาตุไฟฟ้าไม้ด้วยนะฮะ เอ๊ะ แล้วทำไมทุกตัวเวลแปดสิบสามหมดเลยเนี่ยสามตัวนี้เวลแปดสิบสามหมดเลยด้วยนะ แล้วก็ฮูเต่าฮูไอดีนี้สาย costume นี่หว่า ฮูเต่าถือ Deathmatch ใส่ Crimson Witch ขัดหนึ่งโอเค โอเค crit rate เก้าสิบเจ็ด crit damage สองร้อยสิบหก นะฮะ stat เอาเรื่องมาก แล้วก็มีนิลูนะเวลยี่สิบแปดสามเช่นกันนะ ถือดาบเซิร์ฟบูทเบรดเวลเจ็ดสิบ เอ๊ะ ทำไมดาบเวลเจ็ดสิบแล้วเนี่ย อันนี้นิลูไว้เพื่ออะไร ไว้ buff เพื่อนเหรอ เอช พี เอช พี ฮะ นิลู ซี สอง แต่ว่าไม่มีดาบเนี่ยนะอุ้ยไม่มีจริงด้วยว่ะ ไอ้ดาบนี้ก็ไม่มีไอ้ดาบบวก เอช พี ที่มันเป็นดาบพิเศษดาบกาชา แต่เปิด ซี สอง เนี่ยนะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเอากลุ่มดาวมาจากกิจกรรมอ่ะ โอ้แต่มันลดต้านน้ำต้านไม้ได้นะ เออไม่ธรรมดาเนอะเหมือนเหมือนเป็นตัว sup ไปแล้วเนอะเหมือนเป็นนิลูเป็นตัว sup ป้ายน้ำอะไรเงี้ย เนี่ย buff อี เอ็ม เนี่ยเล่นเล่นกับพวกตัวไอ้ลัวมาได้เลยนะเนี่ย เอามาเล่นกับลัวมาได้เลยนะเนี่ยนี่นิลูเนี่ย โอ้ยได้เรื่อง แล้วก็มีอิมิลี่ด้วยนะเวลแปดสิบนะฮะ ถือ Sacrificer Staff บวก crit rate บวก Attack Percent Energy Recharge โอเค เหมือนตัวหอกหลายตัวน่าจะน่าจะใช้หอกนี้ได้นะหอกสี่ดาว แล้วก็เป็น artifact ประจำตัวหูฟาร์ม artifact เก่งมากเลยเว้ย ดูดิเหลืองอ่อยเลยนะเนี่ย นี่เหลืองอ่อยเลยของเอมิลี่อ่ะ เอมิลี่ ซี ศูนย์ นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เอาไปเล่นหรือเปล่า แล้วก็มีไรเดนไรเดนถือมันหอก Battle Pass ป่าวะหรือมันหอกจากไหนวะน่าจะใช่นะ บวก อี เอ็ม แล้วก็เซต Wonder Top โอ้เป็นไรเดนใส่ Hyper Bloom โอ้ อี เอ็ม เจ็ดแปดสอง นะฮะทำไมมัน เจ็ดแปดสอง เองอะ อ๋อตัวหอกนี่มันไม่ได้บวก โอ้ถ้าใส่ไอรอนเบนบวกเท่าไหร่อยากรู้จังโอ้เขายังไม่ได้อัพดราก้อนเบนมาแต่ว่าอาจจะไม่ถึงสองร้อยสี่สิบเนาะ จำไม่ได้แล้วสองร้อยสิบมั้งโอเคอันนี้ก็ได้ฮะแล้ว
Hello there.
ซี หนึ่ง ทำไมครับเนี่ยอันนี้ก็กลุ่มดาวปริศนานะฮะเออนี่รูนี่ก็ ซี สอง แต่ว่าไม่ไม่เปิดอาวุธไอเล่นก็ ซี หนึ่ง นะฮะนาฮิดะถือ Sacrificial Jade เอออันนี้แปลกดีอันนี้ไม่เคยเห็นนาฮิดะใครใช้อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้เป็น ไอ ดี นักเติม Battle Pass ป่ะเนี่ยโอ้โห artifact โอ้โหเจ็ดสิบแปดร้อยห้าสิบเลยเหรออ๋อแต่ว่า อี เอ็ม เขาน้อยนิดนึงอะ อี เอ็ม น้อยไปหน่อยไหมสำหรับนาฮิดะเจ็ดไปร้อยน่าจะน่าจะไอ้นี่กว่าไหมใช้ได้หลากหลายกว่าแล้วก็มาพบกับฟูรินะ ซี หก นะครับมาได้ยังไงนะคือถ้าดูเผินๆ ไอ ดี เนี้ยก็ดูอาจจะดูไม่ได้เติมเยอะมากนะแบบสาย Battle Pass อะแต่โผล่มาฟูรินะ ซี หก ซะงั้นโอ้โหแล้วถือดาบชิโอริไม่มีดาบประจำตัวด้วยคือ ซี หก แบบไม่มีประจำตัวนี่ก็แปลกอยู่พอสมควรนะแล้วก็เนี่ยดาบนี้มันช่วยอะไรเนี่ยบวกบวก skill ธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง แล้วก็ได้ crit damage มาแบบบึ้มๆแต่ว่าดาบตัวเองก็ได้เหมือนกันไงโอ้ยบอกนะเอามาเอา normal attack ด้วยอ่ะเพราะ ซี หก มันฟันเองได้ไงดาบเหลืองนี่ก็เลยได้ตีธรรมดามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเออเป็นไปได้เว้ยเป็นไปได้เว้ยแปดสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบเอ็ดนะครับต้องลองเล่นละแล้วก็เดี๋ยวนะมันเวลแปดสิบสามไปแล้วเนี่ยเวลแปดสิบสามมันมีอิมิลี่แปดสิบตัวเดียวผมอัพให้ไหมโอ้โหเสียดายมาก <laughs> สมุดเวลเขาหมดสมุดเวลไม่หมดนี่กดแล้วกดให้แปดสิบสามแล้วโอ้โหแปดสิบสามทุกตัวขนาดนี้มีแหว่งอยู่ตัวหนึ่งนี่มันแบบ มันไม่ได้ป่าวะเห็นแล้วแบบเหมือนแบบทุกอย่างเป็นระเบียบยกเว้นชิ้นหนึ่งเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ถ้าสมุดเวลพอนี่กดอัพให้แล้วเออเย่หลานฟาวเนียนะครับ ซี ศูนย์ โอ้ยเย่หลานธรรมดาเว้ยเย่หลานแบบโอเคแบบคลาสสิกนะฮะแล้วก็มีโนเอลนะฮะ โนเอลถือเดดฮอนไม่ได้สนใจเลยนะปกติจะไม่สนใจแต่ว่าเห็นเพิ่งมีแค่แปดตัวก็เลยกดดูโนเอลถือเดดฮอนเนี่ยนะนี่คือจงใจเปิดให้โนเอลไหมเนี่ยจงใจดีอย่างเงี้ย what อยากรู้มากเลยว่าโนเอลถือเรดฮอนนี่ damage มันเคลียร์ Abyss ได้เปล่าวะแต่แต่ทีมหินเล่นได้เหรอประเด็นทีมหินมันเล่นลง Abyss ได้ด้วยเหรอช่วงนี้หรือเล่น content ไหนได้ด้วยเหรอโอ้โหแต่เปิดเรดฮอนให้ให้ให้โนเอลนี่ตึงจัดคือ feeling มันก็เหมือนเป็นอาวุธประจำตัวตัวนี้ได้แต่มันเป็นของอิโตะไงแต่ตัวมันเหมือนตำแหน่งทับกันอะแต่อิโตะเป็นห้าดาวอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวนะหกสิบสอง สองสี่หนึ่ง Energy Recharge ก็ต้องเยอะนะโนเอลไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ นาฬิกา Energy Recharge ปะเนี่ยดูดิต้องเสีย stat นาฬิกาเติมพลังงานไม่งั้นแบบไอ ulti มาไม่ทันแต่ไม่เห็นหน้าโนเอลนานมากแล้วเป็นตัวที่ไม่เคยสนใจเลยนะจริงๆนะไอดีนี้แบบเอาเรื่องมากแล้วก็มีแหลนยันนะที่ผมมองตรงเลยนะอันนี้อันนี้แบบสารภาพจากใจเลยนะผมยังไม่เคยเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> ไม่เคยเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวจริงมันนอกจากมันเปิดโล่ได้มันทำไมได้ไหมเนี่ยเท่าที่พยายามอ่านก็คือก็คือเปิดโล่นั่นแหละนะเป็นเป็นหลักนะเหมือนอารมณ์เหมือนตัวตัวยืนสนามโล่โล่ได้แล้วก็แปะลมให้ด้วยได้อะไรเงี้ยเนาะแต่เล่นกับโนเอลไม่ได้ดิถูกไหมโนเอลเป็นธาตุหินนะแล้วก็หยันเฟยก็แปดสามนะถือแกวร้ายโอ้ไอดีนี่ก็แปลว่าต้องนั่งดูตัวสี่ดาวด้วยแล้วเนี่ย ดูว่าจะถืออะไรแปลกๆเซียงหลิง the Cat นะอ่าโอเคไม่แปลกเท่าไหร่ แล้วก็มีมิซึกินะว่าแปดสิบมิซึกิมีประจำตัวด้วยนะ What โหอินดี้มากโอ้โหไอดีนี้แบบว่า มายังไงวะเนี่ยทุกคนฟูรินะยังไม่มีประจำตัวเลยคิดดูแล้วกันนี่ตัวแรกเลยปะเนี่ยตัวแรกใน ไอ ดี เลยปะเนี่ยเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่ดาบประจำตัวนี่ของอายากะนี่ตัวแรกใน ไอ ดี เลยนะที่มีประจำตัวเนี่ยเฮ้ยคือมิซึกิว่ะโอ้โหเนี่ยโอ้ยแต่ตีมันได้เลยนะชิ้นเนี่ย อี เอ็ม บวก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 ทุกอย่างเลยอะ ซี ศูนย์มิซึกินะฮะใส่สี่ลม โอเคเล่นได้สุดๆเลยมิซึกิเขาอะ แล้วก็มีสเกิร์ด้วย ซึ่งไม่น่าจะใช้ดาบประจำตัวใช่ไหมเฮ้ยสเกิร์ตัวที่สองว่ะโอ้โหเออสเกิร์ยังพอเข้าใจได้นะแต่ว่าใช้ Gladiator ไอดีนี้น่าจะฟาร์ม artifact มานานมากดูแล้วกูใช้เซตเก่าไปแล้วกันนะหกสิบหก สองร้อยยี่สิบนะฮะแล้วมีเอสคอฟฟีเออร์ด้วยไหมเนี่ยไม่มีเอสคอฟนะฮะพยายามหาอยู่พยายามหาเอสคอฟฟีเออร์อยู่โอ้ไม่มีว่ะ มีวาเดซ่าด้วยนะแต่วิดซิตอุ้ย artifact คือเขาฟาร์ม artifact ได้ค่อนข้างแบบ อารามทุกชิ้นเลยนะเนี่ยโอ้โหวาเดซ่า stat อย่างดีถือเดอะวิดซิตนะฮะ ซี ศูนย์ นะฮะแล้วก็มีรัวมาโอเค รัวมาถืออาวุธอีเวนต์ใส่ดีฟบูดอ่ะโอเคอย่างน้อยมีตัวแบบที่ดูพึ่งพาได้ที่เราเล่นเป็นนิดนึง โอโรรอนถือเทเลลิงพาวอตฮะ ทำไมอ่ะ มันตีธรรมดาไม่เหรอมัน normal attack ไม่เหรอ โอโรรอนมันยิงเคลือบธาตุได้เหรอก็ไม่ได้นี่แล้วเอาเอาไอ้ธนูไฟฟ้ามาใส่ให้ทำไมอ่ะโอโรรอนมันเน้น skill ไม่เหรอวะอะไรวะเนี่ยไอดีนี้อาวุธห้าดาวแบบไม่ตรงไม่ตรงตัวเยอะจริงแบบมีสปิตเตอร์เนี่ยอันนี้ก็ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนั้นนี่ก็ด้วยอ่ะเดี๋ยวนั้นเปิดเปิด เปิดสื่อเวทซิลลี่มาให้แลนยันถือเนี่ยนะก็จะว่าไปสองตัวนี้แบบบทบาทเดียวกันเลยนะคือตัวโล่ตัวโล่ที่ต้องปั้น อี เอ็ม ใช่ไหมเออว่ะซิลลี่กับแลนยันนี่เหมือนกันเนี้ยเลยนะเนี่ยจริงด้วยมันเป็นตัวโล่ที่ต้องปั้น อี เอ็ม เหมือนกันแล้วก็ก็มีตัว talent ที่เพิ่ม damage ตาม อี เอ็ม เหมือนกันเลยสองตัวเลยนะเออน่าสนใจแล้วก็ใส่สี่ลมมันก็อ่ะมันก็ลดต้านทานให้ได้ด้วยนะเฮ้ยแต่โอโรรอนถือ Thundering Pulse นี่แปลกจริงอะอะไรวะคืออยากไล่ดูอาวุธต่อเลยเพื่อดูว่าจะมีอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงโอ้โหนี่เกือบข้ามแล้วคอนเล่ถือ Hunter Pass วอดธนูนี่หาโคตรยากนะผมจะบอกธนูห้าดาวชิ้นเนี่ยมันเป็นของทินาลีแล้วตั้งแต่ทินาลีออกไปไม่เห็นมันกลับมาในตู้อีกเลยก็งงๆมันจะได้มาได้ยังไงเฮ้ยไอดีนี้เปิดเปิด Hunter Pass ให้คอนเล่เนี่ยนั้นนี่เปิดเอาแฟชั่นมาเนี่ยตั้งแต่นี้แล้วนี่เอาแฟชั่นมาเนี่ยนี่แฟชั่นก็ไม่ได้แย่นะดีกว่าโยมิยะใส่ <laughs> นี่ก็แฟชั่นดีมากเลยเฮ้ยเจ้าของดีนี้ taste ดีนะเนี่ยแฟชั่นดีมากเลยอะเนี่ยต้องไล่ดูอาวุธนั่นแหละเฮ้ยเซโรเนนมีประจำตัวเฮ้ยเซโรเนนเบอร์แปดสามด้วยมีประจำตัวด้วยแต่ทำไม artifact ไม่ไม่ค่อยเหลืองอลามเท่าไหร่ทำไมอันนี้บวกสิบสองเองอะ <laughs> อ๋อ artifact เซตนี้ยังไม่เสร็จนะฮะต้องไล่ดูอาวุธแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะมีอาวุธแปลกๆอีกไหมไม่น่ามีแล้วมั้ง <laughs> เบนเน็ตถือดาบท่อแป๊บไม่น่ามีอาวุธแปลกๆนะขอขอเช็คกระเป๋าหน่อยจะได้ไม่พลาดโอ้นี่ไงรู้ดิอาวุธห้าดาวแต่ละชิ้นน่ะพอดูโดยรวมแล้วอ่ะงงมากมีตรงจริงแค่สเกิร์กกับไซโลเนนเฮ้ยกับไซโลเนนว่ะแล้วก็มิสกิมีตรงสามตัวที่เหลือไม่ตรงเลยแปลกสุดนี่ยกให้นี่เลยเนี่ยสองธนูสองอันนี้คู่กันเลยเนี่ยโอ้โหเปิดอาวุธห้าดาวให้ตัวสี่ดาวใช้ธรรมดาที่ไหนโอ้ my god ไปเราไป ลองเล่นกันซะหน่อยมันจะเล่นออกมายังไงเนี่ย อ่ะมาดูกันว่าจะรอดไหมกับอบิทที่ก็ถือว่าค่อนข้างบังคับตัวพอสมควรนะห้องแรกเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นเล่นรัวมาแหละเพราะมันเป็นเป็นเบลออ่ะเอ้ยเป็นเป็นบลูมอ่ะแล้วก็ถ้ามีไอโนะมีไอเขาปั้นไอโนะหรือเปล่าเนี่ยไอโนะก็เจ็ดสิบไหนขอดูของไอโนะหน่อยถ้าเอาไอโนะมาน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะมีดาบฟาโวไหมไม่ได้ปั้นไอโนะด้วยว่ะไม่ได้ปั้นไอโนะนี่น่าจะตึงๆอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเขาเคลียร์ดาวเต็มแล้วว่ะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงกันดีนี้มีตัวมีตัวน็อตใครตัวเดียวเองอะแล้วเล่นห้องบนยังไงวะโดยเฉพาะห้องสุดท้ายที่มันบังคับสองตัวเนี่ยหรือจะบอกนะเอาไอโนะแบบนี้ใส่เข้าไปเอาไอโนะเอาไอโนะสภาพนี้ใส่เข้าไปเหรอมันก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะมันก็ได้นะเนี่ยมันก็ได้นะแต่ว่าใส่ฝาอุ้ยไอโนะ ซี สี่ เลยเหรอวะเอาดาบเลเซอร์มาถือเล่นกับแม่เนี่ยอย่างน้อยมี Energy Recharge แต่ดาบนี้มัน buff เพื่อนอยู่เยอะอยู่นะเนี่ยอ่ะงั้นงั้นตามนี้ก็ได้อะเราต้องเล่นฟูรินะ ซี หก ห้องนี้นะถูกปะเอ้ยแต่ฟูรินะ ซี หก ห้องล่างก็เล่นได้เอาไปห้องล่างดีกว่าห้องล่างเอาเอาฮูเต่าเล่นกับฟูรินะ ซี หก ดีกว่าเออเป็นไงแล้วก็เอาตัวไหนเข้าไปช่วยเป็นตัวฮิวฮูเต่าดีวะเนี่ยโอ้โหมันจัดทีมได้หลากหลายมากจนจัดไม่ถูกเลยดีนี้น่าจะต้องเล่นนิโรนะข้างบนเนี่ยแล้วก็โอ้ยต้องมีตัวฮิวด้วยนี่หว่าข้างบนนี่ก็ไม่มีตัวยืนนะเนี่ยหรือเราเล่นแบบไม่ต้องใช้ไม่น่าได้น่าจะตุยโอ้มีจีนด้วยแปะโอ้มีเซโลเนนฮิวได้นี่หว่าเดี๋ยวนั้นเรามีเซโลเนนกับจีนเราแบ่งกันไปไหมจีนอยู่ห้องนี้น่าจะดีเหมือนกันนะจีนด้านล่างเนี่ยแล้วก็เอาเลนหยันไปเปิดโล่ให้น้องมอแท็กดูเออเป็นไงสองลมไปดิจริงๆสองน้ำมันจะจริงๆเย่หลันมันจะโหดกว่าเอาเย่หลันดีกว่าแล้วก็ด้านบนเอาเป็นเอาเซโรเนนดูแล้วกันผมว่าเซโรเนนน่าจะได้อยู่เอ้ยแต่ไม่ได้นิรูมันมันมันบังคับน้ำกับไม้ถ้างั้นก็ต้องใส่เหยาเหยาเข้าไปถ้าจะยื้อแต่ damage จะพอไหมนี่ก็ไม่แน่ใจเนาะเหยาเหยาเขาปั้นมายังไงบ้างเนี่ยเหยาเหยามีพลังงานมีดีบูดเออได้อยู่มั้ยตีหกด้วยอ่ะมาลองดูมันจะไหวไหมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะเหมือนเหมือนนิรูเขาก็อารมณ์เหมือนเป็นตัว buff มากกว่าไม่ได้ปั้นเลือดเยอะขนาดนั้นอะ
A few minutes later.
เอ้ยเดี๋ยวนั้นแล้วจะสู้ตัวนี้ได้ยังไงอะงงถ้ามันการท่าไม้ขึ้นมาแล้วก็แตกดิถ้ามันตัวสีเขียวขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่แล้วตีนี้สู้ไม่ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้ก็แตกดิ <laughs> อีอย่างวะเนี่ยแล้วกูจะเล่นยังไงอะจัดทีมผิดชีวิตเปลี่ยนจัดมาเอาอีกทีนึงไปนอนคิดเมื่อคืนนึง <laughs> เราต้องเล่นฟรีนะข้างบนอ่าฟรีนะข้างบนนะฮะแล้วก็รัวมารัวมาอยู่ไหนอ่าเพราะว่าฟรีนะเนี่ยต่อให้ม้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเขียวอะฟรีนะก็มี damage น้ำที่แรงใช้ได้อ่านี่คือวิธีคิดของเรานะฮะแล้วก็ไอนุก็ต้องมีแล้วก็เชฟฟรีนะฮิวเอานิลูจำเป็นไหมนิลูก็ไม่ต้องแล้วเอาในฮิดะแทนอ่าประมาณนี้โอ้แต่อย่างนั้นเราจะจัดน้ำไม้ทำไมอะถ้างั้นถ้าไม่มีนิลูเราจะจัดน้ำไม้ทำไมเอานิลูไปเลยไหมไม้หนึ่งตัวพอไหมน้ำสามไม้หนึ่งก็น่าจะได้เอ้ยอ๋อแต่ก็ได้เพราะเพราะเมล็ดพันธุ์นิลูมันระเบิดเป็นไม้นี่แล้วก็ด้านล่างเราเอาเป็นฮูเต่าเหมือนเดิมแล้วก็เอ้ยแต่ถ้าเซโรเนนเราก็ไม่ต้องมีจีนก็ได้เอาเอาเบเนตก็ได้เบเนตก็ได้เหมือนกันกันตายอีกตัวหนึ่งเพิ่มตัวแปะไฟคิดว่าเบเนตได้นะเพราะว่าเซโรเนนกับเบเนตก็ฮิวคู่แล้วอะแล้วก็ damage ก็มีแย่หลานอยู่จะได้ไหมวะเอามาลองดูไม่ได้ก็แค่ยอมแพ้นะ <laughs> ล้มเลิกนะฮะอ่ะมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกับไอดีนี้อ่าไป อ่ากูพกตัวน้ำมาสามตัวโว้ย นี่
行け。
นี่เมล็ดพันธุ์มาเมล็ดพันธุ์มาเอ้ย นี่ฟูดาก็สี่หกแล้วเว้ย ฟูดาสี่หกต้องเอาให้สมบทบาทหน่อยนี่
掃除に
เปิบเปิบ เปิบเออนี่โอ้โหเขียวขึ้นหมด ลงแล้วบอสมันลงมาแล้วทุกคนจัด
君の花が君に舞い
จัดมันจัดมัน
輪廻に永遠の安寧を。
ปั๊บปั๊บ ปั๊บตีตีเออนี่ตีธรรมดานี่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 มันระเบิดเมล็ดพันธุ์หน่อยด้วยจะได้ damage เพิ่มเอออุ้ยแรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้อุ้ย damage ดีมาก damage ดีมากกว่าเดิมมากมาก
迷える者よ。
damage ดีมากกว่าเดิมมากมาก นี่ โอ้โหสวยสวยสวย เฮ้ยเร็วขึ้นเยอะเลยโอ้โห ห้องเลขใช้ได้เลยอะห้องนี้ก็ไม่น่าจะช้าเกินเดี๋ยวนะ เออเรียงไงดีอะ เซโรเนน buff ก่อนแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปไหนมาทำไมอะฮูเต่ามันตาม เอช พี ไม่เหรอวะ เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ฮูเต่าตีธรรมดาน่าจะแรงกว่าเพราะว่า buff Abyss มัน buff Abyss มัน buff Abyss จะพูดอะไรวะเนี่ย buff Abyss มัน buff normal attack เออแปลว่าฮูเต่าตีธรรมดาแรงกว่า แล้วเยหลันจะได้ตีทีทีด้วยเออเนี่ยฮูเต่าตีธรรมดาอย่างเงี้ยแรงกว่าเนี่ยเนี่ยตีธรรมดาไปไปเลยอย่างเงี้ย แต่นี่คือแรงแล้วใช่ปะ <laughs> อันนี้คือแรงแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมมันไม่ตายสักทีเนี่ย เฮ้ยมันอืดจังวะ มันอืดหรือเราเบา มันอืดหรือเราเบา หรือฮูเต่าเราเบา หรือว่าตัวสุดท้ายเราไม่ควรเป็นเบนเน็ตวะเนี่ย เนี่ยนี่แรงไหมเนี่ย ตีทีละหมื่น ฮูเต่าฉันทีละหมื่น ฮูเต่าฉันจะตุยแล้ว
じゃあ行くよ。響け。
โอ้โหพอข้างล่างไม่มีฟูรินะก็ได้ damage drop ไปเลยเว้ยกลายเป็นฟูรินะแบกมากไอดีนี้ เดี๋ยวนะเฮ้ยแต่ฮูเต่ากับเย่หลานมันต้องพอไหวดิ มันต้องพอไหวอยู่ดิ ไป นี่แสนหนึ่งไปดิ อุบอสอึดมาก
捕まえた。
ต้องเปลี่ยนเมเนตเป็นสักตัวหนึ่งอะคาซึฮะมีไหมเนี่ยไอดีนี้ ไอดีนี้มีอะไรบ้างนะ เออตีธรรมดาเออเออระเหยเออไป ไป เอออย่างน้อยก็มีแววกว่ากว่า line up ก่อนหน้านี้นะ
いや
แต่อันนั้นเราเอาเย่หลันกับฟูรินะมารวมกันมันเลยจะแบบ รู้สึกเร็วกว่านี้หน่อย
出るかしら。
อันนี้อันนี้ช้าหน่อยห้องเนี้ย ฮูเต่ามันเก่าแล้ว <laughs> ฮูเต่ามันตัวเก่าเลยทุกคนเนาะ ทิมแต่ทำไมรู้สึกเหมือนทิมแรงกว่าอยู่ดีวะ เฮ้ยทันนั้นเนี่ยพูดไปเล่นไปเฮ้ยทันนั้นเนี่ยสองหนึ่งเฮ้ย ทันนี่ เฮ้ย ดาวเต็มได้แล้วห้องแรกโอ้โหนี่ไปนอนคิดเมื่อคืนนึงเลยนะเนี่ยเอามา ไปต่ออ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้อง
そうじゃ
worry แล้วว่ามันจะดูดธาตุอะไร เราก็จัดเต็มเลย เราก็จัดเต็มเลย อ่า นี่เลยจัดเต็มมาเลย นี่ไง นี่ไง อีค้าง นี่ไง เออ มันเป็นสีเขียวแล้วคน เอาฟรีนาซัดหน้ามัน เออ มันสีเขียวแล้ว นี่ กูเอาตัว กูเอาตัวไม้มาสับขาหลอกมึงเท่านั้นแหละ นี่ เอาตัวไม้มาสับขาหลอกมึงเท่านั้นแหละ ตัว damage ที่แท้จริงกูคือนี่เลย สุดยอดแห่งเทพน้ำ ซี หก you know that นี่ ฟัน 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 โอ้โห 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 กูมี กูมี artifact บวกตีธรรมดานะเว้ย ขอให้รู้ ให้รู้ นี่ นี่
迷える者。
damage ไม้ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ไม่รู้เลยนะฮะ นี่ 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 ตี ตี เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ย มันมีท่าอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มัน reset แล้ว มัน reset แล้วนี่ มัน reset แล้ว งั้นเราซัดมันใหม่ นี่ ซัดมันใหม่ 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 เป็นเมล็ดพันธุ์พิเศษใหม่ เอ้ย เมล็ดพันธุ์พิเศษมา ระเบิดใส่หน้ามัน เออ ระเบิดใส่หน้ามัน เออ
皆に
นี่ เป็นไง โอ้โห กูมีอีกท่าหนึ่ง กูมีอีกท่าหนึ่งให้มึงรู้ กูมีอีกท่าหนึ่ง นี่เมล็ดพันธุ์พิเศษลงมา แล้วพิเศษระเบิด เอ้ย ชนะแล้ว โอ้โห ดีใจ เฮ้ย ใช้เวลาไม่นานน่าเกลียดด้วยนะ
じゃあ行くよ。
ใช้เวลากำลังดีไม่น่าเกลียดนะน่ะ นาทีครึ่งพอดีเลย สรุปฮูเต่านี่อันไหนแรงกว่าวะ ชาร์ตีหรือตีธรรมดาแรงกว่าวะเนี่ย ไม่แน่ใจเลยอะ แต่ตามหลัก buff Abyss อะมันน่าจะผสมผสมกันไปแล้วกันเนาะ กดสลับสลับกันไปอย่างเงี้ยแหละ อ่ะหมดละ มา เป็นเน็ตทุบ เอาเป็นเน็ตทุบไม่ได้ เอาเอาไม่มีใครทุบเลยได้เลย เอาทุกอย่างหมด กูดาวทุกอย่าง ทำไม rotation แปลกๆวะ <laughs> โอ้โห ผมพ่นไฟใส่หน้าฉัน โอ้ rotation แปลกๆอย่างนี้จะผ่านไหมเนี่ยฮะ จะผ่านไหมเนี่ยครับ
どよめく神学、火炎を刻め。
rotation แปลกๆ เอาแล้วมันไถไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไปอย่างงี้ เออ เออ ไป ทิ่มไป ทิ่มไป เอ้ย มึงอย่าหมุนหนีหูเต่ากูดิ เฮ้ย น่าเกลียดจัดหมุนหนี มันหมุนหนีอ่ะ โอ้โห อันนี้ไม่น่าจะดาวเต็มแล้วเว้ย เอ้ย อันนี้มัน เอ้ย แปลกๆว่ะ ทำไม cooldown มัน มันไม่มาเหมือนนั้นเมื่อกี้วะ ทำไมบอสตัวเมื่อกี้ไม่มี ไม่มีปัญหาเรื่อง rotation วะ บอสตัวนี้มันดูแบบฝืดๆเงี้ยไม่รู้ว่ะ หรือ หรือเราต้อง หรือมันมีอะไรต่างกันปะวะ แต่ไม่ทันแล้ว เวลาไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรสองดาวก็ได้ไอดีนี้ <laughs> ไอดีนี้ฉันเล่นดาวไม่เต็ม เศร้ามาก ดูดิ ดูดิ ไอ ไอดีนี้แบบ เอ้ยไม่ใช่บอสตัวนี้ rotation แบบแปลกๆหมดเลยอะ
どの面
แปลกมาก แต่ว่า damage ไม่ได้เบามากนะ damage ก็คือพอไหวเลยนะ แบบเนี้ย ถ้ามีเวลาอีกหน่อยก็คือสบายเลยเนี่ย
痛い。
อ้ากระเด็น กระเด็น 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 โอ้ย กระเด็น กระเด็น เด้งเลื่อนหน่อย อ่า
捕まえた。
เราเอาสองดาวพอเลยทุกคน เรา เราไม่คาดหวังสูงแล้ว เอ๊ะทำไมมันหมุนบ่อยกว่าปกติปะเนี่ยมึง มึงหมุนบ่อยกว่าปกติปะฮะ แปลกๆนะ แปลกๆนะ เออ ไป สองดาวพอแล้ว <laughs> โอ้โห เจ้าของไอดีเล่นเก่งมากเลยนะเนี่ย เอาจริง ฟูรินะ ซีหก ตัวเดียวนี่แบบอย่างแบก โอ้ ห้องนี้น่าจะง่ายวะ ห้องนี้น่าจะง่ายเพราะเราเอาตัวมาแบบ ตัวไอ้นี่ไง ตัวน็อตใครมาสองตัวแล้วอะ
永遠
เพราะฉะนั้นน่าจะง่าย
よ世界を熱狂の渦に。
น่าจะง่าย เออ ตีไป ตีไป
波の彼方君に舞をバシャバシャ
เออ ไป ไป
お披露目だ。
ไป ตีฮิว ฮิว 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 ฮิว
歌え。
ฟูรินาฮิวได้เว้ย นี่
清風の
นี่โรมาระเบิด
輪廻塔の安寧。
เปิดไม้ตาย อียอ ไปลังเมล็ดพันธุ์มากมาย โอ้โห สุดยอด อย่างไว อ่ะ มาดูห้องนี้สุดท้าย
糸よ。
เฮ้ย ห้องแรกยากสุดปะเนี่ย ฮะ
みんながそばに
ไม่เห็นจะยากเลยเนี่ยฮะ เนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ยฮะ โอ้โห ฮูเต่าฉัน ฮูเต่าฉันต้องแรงกว่านี้ป่ะเนี่ย <laughs> ฮูเต่าฉันไม่ค่อยทำระเหยแน่เลย ฮูเต่าฉันเนี่ยฮะ เพราะเหมือนฮูเต่าฉันจะใส่คริมสันเฟรม
撤収。分け山の
ไซโรเนน ไซโรเนนถือประจำตัวด้วยนะ โอ้โห ไอ้นี้ธรรมดาที่ไหน เราว่าเราแค่เอาตัวมาผิดแหละ ตีเนี่ย ผมว่าเบนเน็ตไม่ใช่ละ ผมว่าพี่นิวิเลตได้นะ ใช่ไหม ทุกคนว่าไหม พี่นิวิเลตได้นะ เป็นทำเป็นตี้นิวิเลตแทนอะ ผมว่าได้ ผมว่าได้จริง ทำเป็นตี้นิวิเลตแทน
糸よ。
ไป
捕まえた。
ไป เฮ้ย บอสตัวนี้มันแพ้ทางฮูเต่านี่ ใช่ไหม
響け、格の音。
ไป โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ มาปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ โอ้โหแต่มันอืดมากมันใช้เวลามากนี่กูหลบได้ มันอืดมากโอ้โหใช้เวลานานนะเนี่ยทุกคน
じゃあ行くよ。どよめく神学。
เดี๋ยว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 เก็บผลึกเก็บผลึกเร็ว เก็บผลึกยังเอาเก็บแล้วเหรอเมื่อกี้สะท้อนหน้าเหรอ ที่สะท้อนสำเร็จเหรอ
みんながそばにいてくれれば傷なんて痛どの目が出る
ไป ไป ปั๊บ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  ผมว่าตีธรรมดาเร็วแรงกว่าจริงๆด้วย จากการวิจัย
かかれ。
เมื่อกี้มันสะท้อนเปล่าวะเมื่อกี้มันติดไอตัวแบบตัวเคาน์เตอร์ปะ ไม่แน่ใจเนาะ
撤収。捕まえた。
คลิกธรรมดาเร็วกว่าปึ๊บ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 
痛がっちゃ嫌よ。
ไป
どの目が出る？
อีกรอบหลายรอบมาก โอ้ถ้าเป็นพี่อเล็กนะเร็วกว่านี้เนาะ <laughs> น่าจะเป็นพี่อเล็กไหมโอ้โห รู้เลยว่าตัวเก่าตัวใหม่ต่างกันตรงไหนนะฮะ นี่โอ้โหใช้ได้ใช้ได้เมื่อกี้โอ้โหสุดยอดแม่เล่นนี้ก็เล่นได้นี่หว่าอ่าก็เป็นอันผ่านมาได้นะครับผม โอเคก่อนปิดคลิปนะครับเรามาดูอีกเขตหนึ่งในการน้ำชาที่เจ้าของดีบอกว่าอยากจะขิงเช่นกันนะเฮ้ย น้ำชามีผีเสื้อด้วยเหรอพูดไปเล่นเก็บได้ปะเนี่ย อ๋อตกใจหมดนึกว่าเก็บได้ไม่เคยเห็นนี่เลยนะเขาอยากให้มาดูแถวๆนี้นะฮะเป็นกระน้ำชาที่ถูกตกแต่งมาอย่างดีนะเพื่อคนนี้เลยนะ เพื่อคุโจซาระนะตัวละครที่หายไปจากเกมแล้วนะแต่ยังมีตัวตนอยู่ใน ไอ ดี นี้นั่นเองนะฮะสวัสดีจ้านะฮะก็สุดยอดนะใครที่ใครที่คิดว่าการน้ำชาของตัวเองเนี่ยสวยสามารถ brief มาตอนจะเข้า ไอ ดี ได้นะว่าให้มาดูการน้ำชาด้วยนะเราก็จะเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ไอ ดี นี้นะที่ของปริศนาเยอะจริงนะสำหรับคุณเซนนี่นะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ส่ง ไอ ดี มาใครอยากส่ง ไอ ดี มาให้ lakoi รีวิวก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ lakoi Play ได้นะครับวันนี้ lakoi ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวบอกออนเซ็นของการน้ำชาของเขานะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
響け、
วู
格の音。
้อ้าวไม่ติดแอนิเมชัน